คณะมนุษยศาสตร์ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าโครงการในครั้งนี้เนี่ยชื่อจะเป็น สามสิบสอง ปี คณะมนุษยศาสตร์นะคะ ครบรอบการสถาปนา แต่แท้จริงแล้วเนี่ยประวัติของคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยมีมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษานะคะ ซึ่งต่อมาเราได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตพิษณุโลกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เมื่อมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับการ ยกฐานะแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกเทศนะคะ แล้วก็ได้รับพระราชทานนามมหาวิทยาลัยนเรศวรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยเราก็เป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ แล้วจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมีการแยกคณะไป สี่ คณะเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนชื่อคณะเป็นคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันคณะมนุษยศาสตร์ได้ครบรอบการก่อตั้งคณะเป็นปีที่ สามสิบสอง โดยนับพร้อมกับวันสถาปนามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสนี้ คณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์ในคราวประชุมวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติเห็นชอบกำหนดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง เพื่อสร้างความรักและความผูกพันในองค์กร โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะมนุษยศาสตร์แห่งนี้ ค่ะ กิจกรรมครบรอบ สามสิบสอง ปี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เราได้จัดกิจกรรมขึ้นมาหลากหลายค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตบุคลากรศิษย์เก่านะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยได้มีส่วนร่วมที่จะรำลึกถึงการก่อตั้งของคณะมนุษย์นะคะ แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าการดำเนินงานของคณะมนุษย์เนี่ยค่ะ จะดำเนินงานต่อไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ร่วมรับชมนะคะ กิจกรรมที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรม ดนตรีศิลปะการแสดงนะคะ อันนี้ก็ได้จัดโครงการได้ครอบคลุมให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนค่ะ ค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เดี๋ยวจะจริงๆมี หก กิจกรรมค่ะ เดี๋ยวจะเล่าไปทีละกิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการทำเพจ Facebook สามสิบสอง ปีคณะมนุษยศาสตร์นะคะ เพจ Facebook สามสิบสอง ปีเนี่ยเราได้ทำมาตั้งแต่ต้นปีมกรานะคะ ที่เราจะรันมาเรื่อยๆ เราได้เปิดเพจนี้เพื่อที่จะสร้างเป็นศูนย์รวมของการส่งความคิดถึงนะคะ ประสบการณ์ของบุคลากรนิสิตแล้วก็ศิษย์เก่านะคะ ทุกคนที่เคยร่วมงานกับคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยก็จะส่งความประทับใจเข้ามา แล้วก็จะมีรูปภาพของแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่บนเพจ Facebook นะคะ เราอัปเดตกัน ทุกสัปดาห์นะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารของโครงการ สามสิบสอง ปีนี้ผ่านเพจ Facebook ได้ค่ะ กิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมประกวดภาพถ่ายคิดถึงนะคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ก็ได้เริ่มเปิดรับสมัครภาพถ่ายที่จะเข้าประกวดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ ถึงเดือนเมษายนนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งปิดรับภาพถ่ายไป ก็มีผู้ส่งภาพถ่ายเข้ามาร่วมประกวดมากมายนะคะ เป็นภาพถ่ายของนิสิตบุคลากรแล้วก็ศิษย์เก่าที่จบไปนะคะ ยังคิดถึงคณะมนุษยศาสตร์อยู่ ก็เลยส่งภาพถ่ายความประทับใจเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ แล้วก็มีเงินรางวัลนะคะ ก็ติดตามได้ทางเพจของ สามสิบสอง ปี แล้วก็เพจของ Faculty of Humanity ของเราได้ค่ะ ก็จะมีการประกวด ภาพถ่ายแล้วก็ประกาศรางวัลต่อไปนะคะ ภาพถ่ายที่เข้ามาเนี่ยก็จะเอาไปจัดทำนะคะ เป็น อีบุ๊ก แล้วก็เป็นนิทรรศการภาพถ่ายของคณะมนุษยศาสตร์ต่อไปค่ะ กิจกรรมประกวดเรื่องเล่าค่ะ ประกวดเรื่องเล่าของความประทับใจที่มีต่อคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ก็เพิ่งเริ่มรับสมัคร การเขียนเล่าเรื่องนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีความประทับใจเกี่ยวกับคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นเรียงความเข้ามาก่อน แล้วก็เราก็จะมาคัดเลือกรอบแรกก่อนนะคะ แล้วก็จะประกาศนะคะ ผู้ที่ผ่านการได้รับการคัดเลือกก็จะมาทำคลิปเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งนะคะ จะมีการตัดสินผลของเรื่องเล่าอีกทีเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะได้ประกาศ ผู้ที่ได้รางวัลต่อไปค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ เป็นกิจกิจกรรม เราทำบุญคณะมนุษยศาสตร์นะคะ เป็นกิจกรรม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมของปีนี้นะคะ เราจะจัดก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่เป็นวันสถาปนา เพราะว่าในปีนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดพิเศษ วันหยุด พิเศษของราชการนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมีเป็นวันเขาเรียก Big Day ของเราเลย ที่เราจะมีกิจกรรมหลากหลายในวันนั้น เริ่มแรกตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งของเรา ก็จะมีทั้งนิสิตบุคลากรศิษย์เก่านะคะ แล้วก็เราก็จะเชิญผู้บริหารของคณะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ในระดับจังหวัดระดับประเทศนะคะ รวมถึงความร่วมมือทาง เอ็ม โอ ยู ของเราเนี่ย เราก็จะแจ้งข่าวว่าเรามีกิจกรรมวันนี้ ให้มาทำบุญร่วมกับเราก่อน เป็นสิริมงคลให้กับคณะตอนเช้านะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมี การแสดงนะคะ ศิลปะการแสดงทั้งดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ให้ท่านรับชม ซึ่งเป็นการแสดงที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน ก็จะขออุบไว้ก่อนว่าเป็นการแสดงเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าเป็นการแสดงที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อวันนั้นโดยเฉพาะนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเสวนานะคะชื่อว่ามองมนุษยศาสตร์จากอดีตปัจจุบันสู่อนาคตนะคะในกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะเชิญตัวแทนศิษย์เก่านะคะในจากยุคสามทศวรรษนะคะมาร่วมเสวนากันถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ พูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมานะคะแล้วก็มุมมองของศิษย์เก่าว่าคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยเราควรจะปรับตัวหรือเราควรจะมีผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลนะคะผลงานทางวิชาการอะไรที่จะออกไปที่จะรับใช้สังคมนะคะกิจกรรมนี้นะคะก็จะขอเชิญให้ทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมผ่านทางไลฟ์ Facebook ของคณะมนุษยศาสตร์ด้วยค่ะ กิจกรรม Hill Soul Run นะคะก็จะจัดช่วงปลายปีของปีนี้นะคะก็จะเชิญบุคลากรนิสิตศิษย์เก่าที่มีความสนใจในการออกกำลังกายนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะกิจกรรมนี้มีผู้ถามมากมายเลยว่าเมื่อไหร่คณะมนุษย์เนี่ยจะจัด Hill Soul Run นะคะเราก็จะจัดภายในปลายปีนี้ค่ะเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวาคมนะคะเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปนะคะว่าจะมีกำหนดการจัดวันไหนค่ะ ค่ะอันนี้เป็นหกกิจกรรมของเรานะคะที่จะจัดสำหรับ ครบรอบ สามสิบสอง ปีคณะมนุษยศาสตร์ปีนี้ค่ะค่ะเนื่องจากคณะเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคณะที่มีกิจกรรมมันอยู่ตลอดเวลาแต่เรายังไม่เคยรวบรวมสิ่งที่เป็นจุดเด่นเป็นผลงานเด่นของคณะนะคะการจัดกิจกรรม สามสิบสอง ปีครบรอบสถาปนาคณะมนุษยศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้รวบรวมผลงานเด่นผลงานหลักของเราให้ประชาคมนะคะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ของคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยได้รับรู้นะคะว่า เราสามารถจะพัฒนาสังคมแล้วก็พัฒนาด้านวิชาการไปพร้อมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรได้อย่างไรค่ะ ค่ะกิจกรรมของวันสถาปนาครบรอบ สามสิบสอง ปีคณะมนุษยศาสตร์นี้นะคะก็ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะคณะมนุษยศาสตร์ก็ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์กรในทุกมิตินะคะทั้งการพัฒนาหลักสูตรนะในระดับสากลนะคะยกระดับการบริการวิชาการนะคะแล้วก็สร้างผลงานวิจัยเพื่อพัฒนาศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะคะตามวิสัยทัศน์ของคณะนะคะในการเป็นผู้นำด้านมนุษยศาสตร์ในประชาคมอาเซียนค่ะ